สบายดีสวัสดีเอฟซีทุขานเนาะทำมึงมาสมสองสิบวันหน้าพี่น้องวันนี้เฮากลับมาอยู่ที่วัดบ้านตรงหมกมีพี่น้องมาเสริมดวงเสริมหนังพี่น้องเลยยที่วัดตรงบกนี้พี่น้องกำลังสร้างพระใหญ่นะพี่น้องกำลังดำเนินการสร้างพระใหญ่เก่าพี่น้องอันนเป็นไปหล่อมึงเป็ยางมึงเป็นอันนั้นพี่น้องเป็นพระนั่นหนาวอากาศวันนี้ กัดเย็นนะกัดหนาวกระดกกระด้อใสอมนี่เขาไปแหงแล้วเออนักไพ่ไพ่รหนาวหนี่เนาะเย็นกระดกกระด้อแต่กินไปละบางเติมเนาะสูงสูงเลยนาะเหตุเติงหละเหตุเทิงนี่ก็เก็จะเห็ุอย่างนี้ขก็เลยเห็นนหม นี่เป็นในบ้านเพื่นอนพ่อเลยในบ้านเองก็ลงมือเองก็ได้นี่นะเห็ดเองเลยโอ้ยเห็ดเ,เ,เ,เองเนาะมยยูเนะยูแต่ละมือด้อยูแต่ละมือไหม่โตเก่ารืเปลี่ยนบ่อยไงใหม่มันนี่ลุยเจ้าหยังรเจ้าสิเทคานบ่อยนี่เออตัวนี้มันก็เกา่ามันก็นยังบริดอกเวะเนาะใม่แบบคือโค้งกเทิงอ่ะดิดอกนีอ้นไดใแต่ทั้งหาได้เปลี่ยนโค้งใหม่บ่อนี่นะอะใส่ใหม่เพราะมันค้งคอยได้หน่อยนี่เนาะปอดพี่น้องเลย สูงจุดตักสีวาจังไดสางมานี่ตอนมาตอนนั้นยังยังบริเหตใหม่ยังยาบนมีามาแต่โดนๆดนนะหยางเซยแล้วแทนนีนะ่น่ะบริเหตยางก็จะยาก่ะพี่น้องสางเขาก็ลายพี่น้องลหลายคนได้

มันใหญ่เนาะเล็กหนนะใหญ่แล้วมันแข็งด้ใามอมันใหญ่เล็กแล้วมันแข็งเนาะ เออแข้งล so ีรอเล็กนะน่ะแบ่มันสั่นเว้ตัวเขาเขาดึงบอกมาด้มมันบดดจากอะไรสัอยบุกงบ้ยเนี่ยบุ้งบักอะไรเห่นบ้ลอกก่อพี่พี่น้องอ๋อมาทางนี้ ใหญ่ๆเลยเห็นหรอเอ้ใหญ่กระกระโดดเป็นสองสันสามสันเลยเนอะบนเห็ดถาญใหญ่นี่นะปอาเจ้าเห็น้องเอ้ใหม่แล้วคนเปลี่ยนแต่เก่าก็ลายอันนี้ก็ยังเต็มที่อย่าถ้าใหม่คนยังบันจะเปลี่ยนโอ้หี่เป็นด่านลังพี่น้องด่านลังอกผ้าใหญ่โอ้ท้าหรือพกกาเห็น้องเอ้ยานความสูงกาเห็นไปดอกอันนี้นะ เป็นซองๆไปนั่นนี่เลยพี่น้อง <Okay. S 1> สันที่สามบอพี่นออ้อนงนี่ก็ดูสูงสูงสูงทุกทางในพี่นอ้ององค์นันทางในองค์ผ่าพี่นอ้องแต้ประกาศเข้าไปเป็นสางทางในนะก็ <c oughs> ดมุมพี่นอ้อง สวยงามอะไรคือม้ามสูงสวยสดงดงามอะไรพี่น้องทางลานลุมก็จะเป็นเฮือนคนพี่น้องวัดกันในแคมบ้านอันนี้เป็นทงนานะโอ้ยพี่น้องบ่เป็นบ่เป็นของง่ายนะพี่น้องใส่แต่เล็กอย่างเดียวเล็กเลยกับปูนพี่น้องโคตรลึกลึกลึกหำเลย นี่แล้วก็เป็นน้องพี่น้องแล้วกันอันนี้ก็เป็นหม่องทีพระอยู่พี่น้อง,อ,งอย่าคู่อยู่หม่องทีเฮาสีมาเห็ดนันเสริมดวงอะไรเป็น้อง,งเป็นคนนั่งเห็ดให้ข้าเจ้าอีข้าเจ้ามาก,ก่อนเฮาทาให้ข้าเจ้าแหล่าสกปรกเป็นน้องวิวส,สวยงามเป็นน้องเพราะมันสูงนะพี่น้องเลยขึ้นสูงเรียวลุ่งรุ่งเลยงามงามคับกระโดดพี่นน้องเลย มันจะสว่ะเนี่ยแล้วมันก็มันก็เขายากเนาะเออมันกะหนักเขาไปแล้วมันก็เจ้าเดียหักอันนี้มันบอดมันบอดเต็มมุมมันใส่เล็กมันคล้อยเนาะเล็กปูนน่แหละเพื่อสิได้แต่ละอย่างเนาะเพราะว่ามันเห็ดเห็ดแบบสูงมันสูงหน่ยเนาะเห็ดในสูงมันก็ยากพันพี่น้อง หนาวเย็นเย็นหนาวเย็นเย็น,ยนยปน้านาอใยญ่จะได้ค<อ>่ะมัถือยุกมันเลยงไปก่คองเดี๋ยวนี้นะมันมีเวลาไปไก่คลองจับมันบาเ้ไปดูหลงไปมันาถือว่เท่ากับซีหามือยังไปยาวบองใบหญ่ได้มาถือนํามันใช้มันกับตพังมันบมมีหยาบ<ะ>่ม<ะ>ีต้นใหม่อยังมันเกี่ยกันแฟนทั้งเลยนะ บ่ได้โอ้ยหเทคานบางใหญ่ได้เนาะมึงเผลมัดเล็กนะเทคาดแล้วนี่นี่กับเทคาดอะไะเห็ดเป็นผืนหนึ่งบอลนี่กัเป็นเป็นเป็นสั่นือทา้งลังนึ่งบอลบูมีแข่งบอลไหวตีนไวโอ้เนาะเป็นบ่มันดอ่าเนาะมันบูมีแบบว่าหมูสีว่างคาเพิ่นออกมาบูมีว่างตีนเมื่อเออไม่ต้องในเห็ดออกมาเนาะเลยไปขึ้นทา้งลังนะตุสั่นตัวทา้งลังสูงเลี้ยงเห็นบดถีบ เขาก็เราจะไปเอาลาในคือเกาเอือเอือนะมาที่ขึ้นชูงแล้วมันปูเนาะอยู่ทึงนะเจ้าขึ้นเยอะบ็ไงเจ้าขึ้นบ่ต้องทึงนะบ่บอกกาบขึ้นต้องกันเขากดอการมีมาป่องเออมานำกันนั่นแหละ แต่เกพิ่นยังซูเทิรนเขาอยู่ที่เจ้าเทิรนเขาอันมาก่อนหนาวกระดกกระดอกกลับไปตึงแฮได้ได้ไดแต่ว่าไปห้ <ปะ S 1> <ข>องประเด็ไป,ป,ะปะฮะ,ปะ,ปะได้บอกเขาไปเขาเห็นเขามาให้กินหรอเออ มาดูแล้วเฮ้ยเบิ่งนั่นนะเบิ่งมงมันอะไรเฮ้ยสวยสดงดงามพี่น้องเยมันก็ได้ขัดมันเลยโอ้ยตั้งใจกันโอ้ยพวกรลังสิสางอันนั่งพี่น้องนี่ต้งลุ่มมันจะเป็นด่านลุ่ม เป็นชีอันสางเป็นหูบเออเป็นแบกเป็นฮามนะอันนี้เบิงคือซีแมนแบบเป็นอันหูบอย่างหูบสางหัวละหูบเป็อย่างนีพี่น้องเยโอ้เป็นเห็ดโอ้ขนาดได้พี่น้องเยเป็นเห็ดทุกอย่างสางทุกอย่างเลยนี่เป็นด้านด้านทั้งทั้งลุ่มพี่น้องโอ้เป็นแบกพี่น้องเยแบกกับขมานอนเต็มอยู่ทางนี้ เรา,าเบ่งทางด้านลุม่มทางเทิงแหลกลงมาเบ่งด้านลุ่มบ้านพี่น้องแบกอะไรโอ้ช่วงงียตื่นเลยหนาวพี่น้องคอนไใ้ห่มเลย นั่งมันสูตรให้อีกเจ้าหนึง่งเราเป็นมาก,ก่อนเราเป็นสูตรก่อนเราแล้วก่ถ่ายเป็นแล้วจังสิเขาไปสูรกิดเนามันกำลังสูตรอยู่ตอนนี้ เราดานเนี่ยกเ็เป็นห้อ,ปปอง,งน้าพี่น้องเป็นห้องกองทั้งน่นนะทางเนื้อน่ะสูงๆอ่น,นะพี่น้องสองสามสั่นเลยห้องนา้าเ,เห็ดใหม่บนนี่น้องที่เป็นห้องหากบบาปลาดุมาแต่โดนแล้วพี่น้องเป็นจเจริญพี่น้องคนสั่งอะไทุกอย่าง นะอ่ะขอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี